จะได้เจอเรือไง
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆโชว์ Socialcam นะคะ
ให้กูทำสวยก่อน
ตอนนี้นะคะก็ <laughs> ทำไมเวลา dada ถ่ายวิดีโอทุกคนต้องสวยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาเดินเล่นนะคะที่ Socialcam ที่Waterfront นะคะ เป็นแบบ สวยๆเดี๋ยวจะ pan กล้องให้ดู นี่สวยไหมล่ะ อ๋อเนี่ยนะคะ สวยมาก แล้วมากับเพื่อนสาว3-4คนอาเจเปิ้ล say hi หน่อยค่ะ
เออใช่ say hi สวัสดีครับ
พี่ปอค่ะ เจ
เขามีเราดาด้าเขามีแฟนคลับเยอะเออ
๊ <laughs> มาแบบหญิงไทยมาก โอ้โห โอเค เพื่อนๆเนาะก็
ตอนนี้ขึ้นเครื่องบินหรือเปล่าครับไปขึ้นฮอปหรือเปล่า
วันนี้ไม่ วันนี้ลมแรงคอปเตอร์ไม่ขายตั๋วนะคะเออเขาไม่ขายตั๋วให้วันนี้เขาไม่ยอมขายตั๋ว ตอนเราเพิ่งไปกิน นานๆกินนะคะ อาหารไทยเพิ่งไปกินอาหารไทยมา ตอนนี้จะไปกิน
ขอกาแฟหรือไม่ก็จะเป็น
กาแฟค่ะ
ไปจิบกาแฟ
ไปจิบกาแฟเบาๆเนาะ โอเค เพื่อนๆแค่นี้ก่อนเนาะอายคนน่ะ คนเยอะมองอยู่นั่นแหละอะไรไม่รู้ โอเคค่ะ แล้วเจอกันเนาะบ๊ายบาย